ความแข็งเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการวัดสินค้า แล้วก็จะมีตัวเลขของมันกำกับออกมานะฮะความแข็ง ความแข็งเป็นเรื่องหนึ่งเปรียบได้กับอวัยวะเพศ อวัยวะเพศชายนี่แหละ แข็งไหมเอเชียกับฝรั่ง เอเชียแข็งกว่าฝรั่งนะ อ่ะ ฝรั่งมันมันมันมีขนาดที่ใหญ่ใช่ไหมแต่มันนิ่มยวบยาก เอเชียอาจจะแข็งกว่าด้วยนะ แต่อาจจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่เท่า ของผมไข่เก้าแปด Rockwell C โอเคไหมไม่เท่ากันทีนี้ความแข็งเป็นจุดเริ่มต้น แข็งไม่พอต้องอึดด้วยนะ อ่ะ ถ้าแข็งแล้วไม่อึดถือว่าใช้ไม่ได้ ต่อให้มึงจะแข็งเจ็ดสิบ Rockwell C เฉือนเฉือนสองครั้งแม่งทื่อมันแตกเร็วอ่ะมันไม่มีความเหนียวมันก็ใช้ไม่ได้ถูกไหม ใช้ปาดเฉือน แข็งแล้วต้องอึดเขาถึงมีการทดสอบ retention ไง edge retention ไงไอความแข็งเรื่องหนึ่งแต่คนมักจะให้ความสนใจกับมัน แต่ความสำคัญของเนื้องานของมันจริงๆเลยนะสำหรับผมนะ ผมให้เรื่อง edge retention เฮ้ยใช้แล้วมันใช้คมได้เยอะทำไมผมถึงให้ความสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่าเวลาผมใช้มีดในการตัดเชือกขายอ่ะใช่ไหมบางทีลูกค้าสั่งเอาเอาห้าเมตรสิบเส้นนะครูหลุดฝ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 ุดแป๊บเดียวใช้งานได้ดีเลย แซด ดี พี หนึ่งแปดเก้า ในขณะที่เส้นเท่านี้นะ เส้นเท่านี้ สิบเส้น ก็เอาไปทำเปงานเฟอร์นิเจอร์ ใช้คัตเตอร์เนี่ยกูตัดตั้งนานอ่ะเดี๋ยวแม่งก็ทื่อแล้ว นี่คือความต่างในการใช้งาน Edge Retention ใช้ แซด ดี พี หนึ่งแปดเก้า ตัดก็ยังใช้ได้อยู่เลย ใช้ได้เป็นเวลานานแล้วก็ค่อยรับคืนคมแล้วก็เอามาใช้ต่อ ถูกไหมเอออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย การรักษาคมมันสัมพันธ์กับค่าความแข็งไม่ใช่เหรอครับ มันสัมพันธ์กันแต่ไม่ใช่ทั้งหมด มันสัมพันธ์กันแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าถ้าบางสูตรแข็งแล้วมันไม่เหนียวอ่ะ มันแตกเปราะง่ายมันก็จะทื่อ นึกภาพออกไหมฮะ แตกเปราะง่ายมันก็ทื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจูน การจูนให้มันเข้ากันอ่ะ มันถึงจะเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่ใครแข็งมากที่สุดนะครับ ลักษณะเหมือนเหมือนรถฟอร์มูล่าวันที่เขาลงแข่งอ่ะ สเปคมันพอกันเลยนะ แต่เวลามาวิ่งในสนามแล้วอ่ะองค์ประกอบของมันอ่ะไม่เท่ากันนะสิ มันเลยมีการเรียงลำดับของมันไง ถูกไหมต่อให้แข็งมากนะ แต่เนื้อวัสดุมันไม่ทนอ่ะทีมงานคุณไม่แกร่งอ่ะ มันมีมันมี grain ที่มันไม่เหมาะสม มันก็จะทื่อเร็ว แต่บางส่วนมันแข็งจริงนะ ใช่โอเคไหมมันสัมพันธ์กันแต่มันต้องรวมกันเป็นทีมด้วย ลักษณะมันก็เหมือนอีก เอ๊ะทำไม แซด ดี พี หนึ่งแปดเก้า มันมีโครเมียมยี่สิบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วทำไมเราไม่เอาแท่งโครเมียมมาทำมีดอ่ะ มันจะแข็งกว่ามีดปกติไหมคำตอบก็คือ ผมตอบอย่างนี้ เฮ้ย เกลือมันเค็มนะ แต่ถ้าคุณกินเกลืออย่างเดียวอะไหวไหม แซด ดี พี หนึ่งแปดเก้า มีรุ่นไหน Spyderco มั้งครับ มันก็จะมี Endura โฟร์ แล้วก็พวก Stress อะแต่ต้องสั่งครับ ต้องเช็คแล้วก็สั่งเป็นรอบๆ มันจะมีมาเป็นรอบๆนะ เกลือมันเค็มนะ แต่นั่งกินเกลืออย่างเดียวอะมันเค็มปี๋เลยนะ ไม่อร่อยด้วย แต่ถ้าเอาเกลือปริมาณหนึ่งใส่น้ำตาล ปริมาณหนึ่งใส่น้ำมะขาม ปริมาณหนึ่งน้ำปลานิดนึง มันจะเริ่มกลมกล่อม นั่นแหละความกลมกล่อมของมันนะก็เหมือนการทำมีดนี่แหละ แต่มันไม่ได้เค็มโดดอย่างนั้นนะ มันเป็นเค็มส่วนหนึ่งมันมีหวานด้วย blend กันแล้วมนุษย์กินกินได้เว้ยเฮ้ยรสชาติดีเหมือนน้ำผัดไทยเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นองค์ประกอบหนึ่งโอเคป่ะแต่ไม่ใช่ทั้งหมด มีข้อสงสัย มีมีดวางเก็บรักษาไว้ไม่ได้ใช้งานบ่อย จะหมดสภาพคมไปเองได้ไหม หมดได้ด้วยนะครับ คุณเคยได้ยินคำว่า มีดอะเอาไปลับลับๆอะ